ด้านสมาคมกีฬาเรือใบนะครับจับมือกับปตท.สผ.จ้างโค้ชฝีมือดีจากต่างประเทศติวเข้มนักแล่นเรือไทยเดินหน้าลุยซีเกมที่มาเลเซียครับ
หลังจากปตท.สำรวจและปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.มีภารกิจหลักในการสำรวจพัฒนาและปิโตรเลียมทั้งในและต่างประเทศเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของสมาคมกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนทำให้ผลงานของนักแล่นเรือใบไทยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยวัดผลได้จากการคว้ารางวัลในการแข่งขันรายการสำคัญทั้งกีฬาซีเกมกีฬาเอเชียนเกมและการผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกโอลิมปิกเกมครั้งที่ผ่านมาได้ถึงสองคน และล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญามอบเงินสนับสนุนเพิ่มอีก สิบล้านห้าแสนบาท เพื่อพัฒนาศักยภาพของทีมเรือใบไทยให้เทียบเท่ากับนานาชาติ โดยนางประนต ตีราไสยรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานกิจกรรมองค์กรและกำกับการปฏิบัติงานตามนโยบายปตท.สผ.เผยว่าแนวทางของสมาคมที่ว่าจ้างโค้ชฝีมือดีมีประสบการณ์มาจากต่างประเทศเข้ามาติวเข้มนักกีฬาก่อนศึกซีเกมที่มาเลเซียในเดือนสิงหาคมนี้ตรงกับวัตถุประสงค์หลักของปตท.สผ.ที่อยากเห็นนักกีฬาเรือใบมีศักยภาพที่สูงขึ้นกว่าเดิมและยังเตรียมตัวส่งนักกีฬาไปฝึกซ้อมยังต่างประเทศเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ตัวผู้ฝึกสอนต่างชาติมีความสำคัญนะคะเราถึงจ้างผู้ผู้ฝึกสอนต่างชาติมาสองคนนะคะเพื่อเพื่อพัฒนานักกีฬาเรือใบให้รู้จักวิธีการแล่นเรือแล้วก็รู้จักวิธีเทคนิคนะคะสำหรับที่จะเพิ่มพูนศักยภาพในระดับสากลได้
ในขณะที่น้องพันวาบุญนาคนักแล่นเรือวัย สิบสอง ปีที่เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรกเผยถึงความพร้อมของตัวเองก่อนลุยซีเกมว่าตอนนี้ซ้อมหนักเพื่อต้องการคว้าเหรียญทองมาให้ได้
ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ฝึกเรื่องกล้ามท้องเรื่องการโหนเยอะๆเพราะว่าที่ รายการที่จะไปแข่งซีเกมนี้มันลมลมมันค่อนข้างแรงครับแล้วถ้าเราไม่ไม่ไม่แบบ ไม่เพิ่มน้ำหนักไม่ขยันฝึกซ้อมไม่ทำอะไรกับตัวเองมันก็จะสู้เขาไม่ได้ครับ
นอกจากนี้ปตท.สผ.ยังหวังจะพัฒนากีฬาเรือใบให้เป็นที่นิยมมากขึ้นโดยหวังเป้าไว้ว่าจะต้องหานักกีฬาเพิ่มขึ้นให้ได้ปีละ หนึ่งร้อย คน อำนวยวิเศษวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน